สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหญิงชาไข่มุกลำเพลิน Official ค่ะ ค่ะตอนนี้อ่าเฮาก็ได้อยู่โดมนะคะ พี่น้องวันนี้ก็เป็นมื้อไล่กลุ่มปิดเนาะค่ะอ่านกน้อยเพชรลำเพลินนะคะ พี่น้อง ได้ข่าวว่ามื้อนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวมาแจกอีกแล้วค่ะ พี่น้องคะเราไปดูกันเลยค่ะ ว่า ว่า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  เป็นก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าปะเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็มีแดนเซอร์สวยๆท่านหนึ่งค่ะพี่น้อง
เอานึกว่ากล้องหลัง สวัสดีครับฮาร์ดบีทครับพี่น้อง
ฝากช่องได้ค่ะ
ฮาร์ดบีทลำเพลิน Channel ครับพี่น้อง
ค่ะฝากช่องพี่ฮาร์ดบีทลำเพลิน Channel ด้วยค่ะ เป็นแดนเซอร์ที่สวยแล้วก็หล่อมากค่ะ แต่งหญิงก็ได้แต่งชายก็ดี
แต่งชาย
ค่ะ ค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเราไปร้านเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวกันเนาะค่ะพี่น้อง
ยังยังบ่ขายดิแต่เดี๋ยวแต่ไม่โนก็ยังเป็นแบบเพศเนาะ อะไรพ่อ
ว่ามีเงินสดเลยค่ะแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทีมบ่าวภูไทยค่ะรถรถรถ
ไม่โนก็ใส่เป็นแบบเพศแล้ว
โอ้ย อีหยังเอา
สวัสดีครับเราเป็นสาว
เอา ขอขอได้คอนเทนต์แล้วบัดนี้ขอได้คอนเทนต์ไม่แล้วบัดนี้แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งเอารถมากก็บ่บอกเข้าไม่เอา ถอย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 พะนะเอา
สวัสดีครับผมคนไทยเราเป็น
คือหยัง โอ้เยแม่เยแม่เยแม่เหลือจะซื้อซากไข่มุกนั่นนี่เนาะ
ไปเลยเดี๋ยวไปให้จุ่ม
สวัสดีนะคะ นี่ค่ะ คุณแม่ร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมค่ะ หมดหรือยังคะ
ยังค่ะ
ขายดีมากเลยใช่ไหมคะคุณแม่วันนี้ค่ะ
เลยเหลือนิดเดียว
เหลือนิดเดียวเองนะคะ
เดียวนะคะ
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เหมาก๋วยเตี๋ยวนะคะมาให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
ทีมงานเสียงอีสานยังมาท่านได้ถึงห้าง แต่ว่าพี่น้อง ที่กำลังเบิ่งไลฟ์อยู่ในขณะนี้ครับอย่าลืมนะครับซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งมาชมมาเบิ่งนี่ถือว่าสร้างคนสร้าง
เกือบ เกือบ เกือบฉันยังจะซื้อแล้ว
สร้างคนสร้างเป็นอีที่ใหญ่อีกที่หนึ่งพี่น้องนะครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าผลงานการแสดงเยอะ
โอ้ย ร้านเปิดวันที่หนึ่งเดือนหน้าเด้อ
เอออยู่ไกลๆวันนี้พี่น้องฟังผู้ใดไปได้ก็ได้
ตอนนี้
อยู่เสียงนี่ตลอดเวลาพี่น้องครับบัตรในราคาเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
อันนี้รายการแมวล่าเด้อค่ะพี่น้อง รายการแมวล่าค่ะน้องยังไม่ได้ไปขึ้นน้ำมูเนาะค่ะ ไม่รายการแมวล่า
และถึงธรรมดาเสียงอีสานราคาอีสานแสนสี่แสนสาวน้อยก็คือกันที่ขมอนพัสลี
มีคนรอเดินมาอีกคนหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง
ชื่อหมอแขนขาแขนด้วยกันแต่มือก่อนยี่สิบเก้าบาทเขาลดได้
ฝากช่องฝากช่อง
การนี้มาที่อยู่ในที่เราว่าของมากครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ว่าตอนนี้
ฝากช่อง
ช่องสายซูมครับ
คนกำลังแห่เขาพี่น้องแล้วทีมงาน
สายซูม
แมน
พักไว้ทีมงาน
สายซูมมีหยัง
เอาเสียงอีสาน
สายซูม Official
ทีมงานของเราตอนนี้เตรียมแผน
อันนี้ช่องได้นี่
ส่องชาไข่มุกลำเพลิน
สังกะสี
คือใส่เสือ
Official ตัวนี้
เตรียมแผนสังกะสี
คือใส่เสือคือกันน้ำข่อย
พี่น้องเรียนอะไรเขามา
เออนั่นล่ะคือกันนั่นล่ะ
เขาไหลเขาไหล มีคมเขาทางไหนกันมีคม
โอ้ยเดี๋ยวแม่นเหลือแต่ชื่อค่ะพี่น้องบ่หันค่ะ เอารถสิถอยก็บ่บอกให้แม่ถอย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 พะนะบอกรถถอยบ่ได้บอกเฮาถอยแม่ค่ะพี่น้องโอ้
แม่
ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ เดี๋ยว
รถบ่ได้รถบ่ได้ครับ
เอ่อน้องหญิงสิพาพี่น้องไปเบิ่งหลังเวทีอีกคลิปต่อไปเนาะค่ะ
ก็เลยโอ้ยยังพอไปเรื่องมันข้าวไป
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้มากค่ะก็ฝากติดตามช่องน้องหญิงสาวชาไข่มุกลำเพลิน Official หน่อยค่ะ
เอาเนี่ย
พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ
บอกว่าเนี่ยไป